สวัสดีครับ พบกับลุงในช่อง Scou7eR นะครับผม คลิปนี้ลุงจะมาพูดเรื่อง patch ใหม่กันนะคะหรือว่า patch ที่ทาง FIFA เขาเรียกว่า Fourth Next Field นะซึ่งนอกจากจะเพิ่มโหมด Ranking Quota เข้ามาแล้ว แล้วก็ยังมีการปรับ gameplay นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามา หลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าอาจจะมองข้ามมันไปนะ แต่ว่ามันสำคัญมากนะครับผมลุงจะมาอธิบายการทำงานของมันในคลิปนี้นะนั่นก็คือการปรับระดับการส่งบอลมันสำคัญยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ ค่าเดิมที่ถูกตั้งค่าไว้หากเราไม่ได้ไปปรับอะไรมัน มันจะตั้งไว้ที่ สิบ นะครับผม ซึ่งอาจจะทำให้บางคนเนี่ยส่งบอลกากนะ ทั้งทั้งที่คิดว่าเฮ้ยกูส่งถูกแล้ว ย้ำนะครับว่าบางคนนะ เพราะว่าคนเราเล่นจังหวะไม่เหมือนกันนะครับ คือมันเป็นแบบนี้นะ หากตัวเลขตั้งอยู่ที่ สิบอะระหว่างที่เราส่งบอลมันจะมีช่วงเวลาที่ delay นิดนึงนะหากในช่วงเวลานั้นเราดันไปหมุนทิศทางบอลจะถูกส่งไปยังทิศทางสุดท้ายที่เรากดนะครับ คือบางคนคิดจะทำชิ่ง หนึ่งสอง กับเพื่อนแต่ดันใจร้อนไปกดทิศทางวิ่งรอไว้นะ ตอนที่บอลกำลังออกจากเท้ามันเลยทำให้เราส่งบอลผิดตัวนะครับผม เพราะจังหวะสุดท้ายก่อนบอลจะออกจากเท้าเราดันไปเปลี่ยนทิศทางของมันนั่นเองนะ ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกไปนะครับผม ส่วนข้อดีก็คือหากว่าเรามือลั่นกดส่งอ่ะมันยังสามารถแก้ไขช็อตมาคุมทิศทางที่หลังได้นะ ถ้าหากเราปรับเป็นศูนย์ทิศทางบอลจะถูกกำหนดตั้งแต่แรกนะ ไม่สามารถเปลี่ยนใจได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราส่งบอลผิดตั้งแต่แรกก็คือผิดเลยนะ ข้อดีของมันก็คือการส่งบอลจะไม่หลอนนะครับ ส่งตามตัวที่เราต้องการแต่แรกนะ จะทำชิ่งวันทูก็ไม่ต้องรอบอลออกจากเท้าก็วิ่งต่อได้เลยนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายแล้วก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะลุงลองปรับมาที่เลขห้านะ ก็คือครึ่งหนึ่งปรากฏว่ามันก็ยังสามารถเปลี่ยนทิศทางตอนหลังได้อยู่ดีนะครับผม แต่เปลี่ยนใจช้าได้ไม่เท่าปรับไว้ที่สิบนะ พอถึงช่วงเวลาหนึ่งมันจะล็อกเป้าเลยนะครับผม ถ้าเกิดปรับสิบอ่ะ หากบอลยังไม่ออกจากเท้าก็ยังเปลี่ยนใจได้เสมอนะ ลองไปจูนให้เข้ากับตัวเองดูนะครับว่าเหมาะกับเลขไหนนะ แต่ละคนจังหวะต่างกันอยู่ที่ความถนัด แต่ว่ามันสำคัญมากนะครับผม มันอาจจะทำให้เราเล่นกากเลยก็ได้นะ หากเราไม่จูนนะครับผม สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือถ้าหากอยากดูทริคใหม่ๆของลุงก็กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ